BlackWidow ถ้าพูดถึงชื่อนี้หลายๆคนคงคุ้นเคยกันดีกับคีย์บอร์ดที่ได้รับความนิยมที่สุดตัวหนึ่งของโลกจากแบรนด์งูเขียวหรือ Razer นั่นเองครับ และ BlackWidow ตัวนี้ฮะอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆ เป็นคีย์บอร์ดรุ่นล่าสุดในปี 2020 ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่อย่างปุ่มกดของทาง Razer Yellow Switch เสียงเงียบทนทาน และราคาไม่แพงด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปดูได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าคือ BlackWidow จาก Razer ครับ เป็นคีย์บอร์ดรุ่นล่าสุดในปี 2020 ครับ อย่างที่แจ้งกันไปเลย BlackWidow ถ้าพูดถึงหลายๆคนต้องคุ้นเคยกับชื่อนี้เป็นอย่างดี เผลอๆหลายๆคนคงเคยเป็นเจ้าของคีย์บอร์ดซีรีส์นี้กันอยู่แล้วด้วยเนาะ ส่วนตัวผมเองก็เคยใช้มาในยุคช่วงปี 2013 ไหม2013 2014 นะครับ ตอนนั้นคือโคตรฮิตตลาดแตกมากๆสำหรับคีย์บอร์ด gaming ในค่ายงูเขียวเนาะ โดยเฉพาะกับซีรีส์นี้ ซึ่งแน่นอนหลายๆคนเรียกผิดครับ ทั้ง Razer เองก็เรียกว่า Razer ทั้ง BlackWidow ก็เรียกว่า Black Window นะครับ ผมเองก็เคยเรียกผิดแบบนั้นมาเหมือนกันนะฮะ โดยคีย์บอร์ดตัวนี้ครับมีการปรับปรุงในหลายๆส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวิตช์นะครับที่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับเป็นสวิตช์ Razer Mechanical Switch ในรูปแบบของ Yellow Switch ครับสำหรับสวิตช์เนี่ยทาง Razer เขามีให้เลือกกันในซีรีส์ของ BlackWidow ถึง 3 แบบครับ ประกอบไปด้วย Yellow Switch แบบนี้เป็นจังหวะเดียว linear เสียงเงียบนะครับ แบบที่ 2 จะเป็นแบบ Orange นะครับ และแบบสุดท้ายจะเป็นแบบ Razer Green Switch ซึ่งทั้งคู่ทั้ง Orange และ Green จะเป็นแบบ 2 จังหวะเสียงจะดังกว่านะครับ โดยตัว Yellow Switch เนี่ยที่อยู่ในคีย์บอร์ด BlackWidow เนี่ยก็เป็นสวิตช์ที่พัฒนามาพิเศษสำหรับพ่อบ้านใจกล้าอย่างเราๆโดยเฉพาะครับ เพราะแน่นอนว่านอกจากเสียงเงียบแล้วอัตราการตอบสนองไวด้วยครับ เหมาะสำหรับคนเล่นเกม โดยเฉพาะกับคนที่ชื่นชอบ การ จิ้มปุ๊บตอบสนองปั๊บและเสียงไม่ดังมากไม่คลิกกิ๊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 กมากมายอะไรนักนะครับ ตัวกล่องนะครับถ้าสังเกตดูดีๆก็จะมีความแตกต่างจากตัว BlackWidow ตัวก่อนหน้านี้ในเกือบๆทุกรุ่นเลย คือแต่ละปีก็จะมีการดีไซน์เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ออกมานิดๆหน่อยๆนะครับเป็นจุดเล็กๆที่เพิ่มเข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่นคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆที่ระบุเอาไว้แตกต่างจากตัวก่อนเนาะหลักๆก็จะเป็นตัวที่เป็น Yellow Switch นะครับตัว Onboard Memory เป็นแบบ Hybrid Memory ด้วยนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆครบครันเลย ด้านหลังของตัว กล่องนะครับก็จะเห็นเป็นตัวคีย์บอร์ดนะเป็น RGB นะครับสามารถปรับสีปรับแสงผ่าน Synapse 3 นะครับบนไฟเนี่ยที่เรียกว่าตัว Razer Chroma ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะฮะสนนราคาของเขาอยู่ที่ 2,990 บาท มีแป้นไทยมาให้ด้วยนะฮะสำหรับหลายๆคนที่มองหาคีย์บอร์ด gaming บางแบรนด์สวยแค่ไหนก็ไม่ซื้อ เพราะว่ามันไม่มีแป้นไทย แต่ Razer ครับใส่คีย์ไทยมาให้ทุกปุ่มเลยนะฮะใช้งานง่ายใช้งานสบายแน่นอน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องคีย์บอร์ดด้านในกันนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะฮะ มันก็จะมีเป็นสติกเกอร์ตรงนี้ใช้นิ้วลอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ให้มันยากลำบากนะ ลอกได้เลยเขามีในส่วนของ สติกเกอร์ที่แปะเอาไว้ลอกอย่างง่ายเลยนะครับ แกะกล่องออกมา นี่ จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดครับผมอยู่ด้านในสวยงามมาก ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นพวกคู่มือการรับประกันนะฮะ เป็นสติกเกอร์คู่มือการรับประกันต่างๆด้านในนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับเป็นตัวคีย์บอร์ดตรงนี้เป็นที่ครอบในส่วนของตัวสายเก็บเอาไว้ด้านในนะครับ ตรงนี้ฮะ ตัวคีย์บอร์ดมี ที่ครอบใสมาให้ด้วยนะครับ ก็จะได้ทั้งการป้องกันการกระแทกนะฮะและสำหรับบางคนที่เป็นห่วงเรื่องฝุ่นเวลาใช้งานเนี่ยสามารถเอาไอ้เจ้ากรอบใสที่ครอบใสตัวนี้มาปิดได้ ถือว่า คูณ2เลยประโยชน์นะครับทั้งการกระแทกแล้วก็การฝุ่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันสำหรับตัวคีย์บอร์ดครับสัมผัสแรกแน่นอนฮะมีความเป็น Black Widow อย่างชัดเจนมากหน้าตาของเขานี่มัน Black Widow ชัดๆแต่วัสดุนะครับก็จะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่วัสดุตัวนี้จะเป็นวัสดุพลาสติกนะฮะเป็นแบบด้านไม่มีการเคลือบไม่มีการอะไรมาทั้งนั้นดังนั้นเรื่องของการลอกนะครับของฐานคีย์บอร์ดไม่มีแน่นอนนะครับตัวแป้นอย่างที่ผมแจ้งเลยเป็นแป้นไทยทั้งหมดนะครับแป้นไทยผสม ink นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ shortcut อะไรต่างๆอยู่บริเวณด้านบนนะครับเป็น macro นะครับเป็นปรับไฟถ้าปรับไฟนะฮะ ความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ F11 กับ F12 สามารถ control ได้โดยการกดฟังก์ชันบริเวณด้านล่างนะครับเป็น macro เป็นการปรับโปรไฟล์นะครับเป็นพวกมัลติมีเดียต่างๆเพิ่มลดเสียงกดฟังก์ชันเพิ่มลดเสียงได้อย่างสบายๆเลยแล้วก็จะมีไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟแสดงสถานะ สำหรับโปรไฟล์ต่างๆนะครับที่เราสามารถ set up ได้ผ่านตัว Synapse 3 แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้ Razer อยู่บริเวณด้านนี้นะครับตรงนี้เป็นโลโก้ Razer สวยสดงดงามเป็นโลโก้ใหม่ด้วยนะตัวคีย์บอร์ดครับถ้าสังเกตดูกันให้ดีเขาจะไม่มีปุ่มแยกที่เป็นปุ่มมัลติมีเดียเลยเพราะว่าอิงกับการดีไซน์ของ Black Widow ตัวธรรมดาเอาไว้หมดนะครับนอกเหนือจากนี้ครับการดีไซน์ของตัวแป้นก็จะเป็นการดีไซน์ที่ ergonomic ด้วยเข้ารับกับมือเวลาพิมพ์งานได้เป็นอย่างดีด้านล่างก็จะมีเป็นโลโก้ Razer พร้อมไฟนะฮะที่จะแสดงสถานะตรงนี้ด้วยดีไซน์นี่มัน iconic มากคือเรียกว่าชัดเจนมากๆนะฮะเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าต้องเป็น Black Widow แน่นอนนะครับ ด้านหลังของตัวคีย์บอร์ดครับก็จะมีในฝั่งของตัวนี้ เป็นตัวสายนะครับ สายของเขาจะเป็นสายถักนะฮะ มาแบบนี้เลยความยาวประมาณ 1.8 เมตรนะครับ เก็บมาให้อย่างเรียบร้อย หัวเชื่อมต่อแน่นอนครับ ต้องเป็นหัวสีเขียวตามสไตล์ของ Razer นะครับ นี่เขียน Razer ไว้อย่างชัดเจนระบุเอาไว้เลยนะฮะ สายเดี๋ยวลองคลายให้ดูกัน ความยาวของสาย กำลังดีครับ ต่อหลังคีย์บอร์ดได้ต่อหน้าคีย์บอร์ดได้ ยางรองครับ นี่ฮะ มีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 4 และ 5 จุด ผืนหลังเป็นผืนราบไปเลยนะครับ เป็นผืนเรียบไม่มีลวดลายอะไรก็จะมี label แค่ตรงนี้นะครับ ที่แปะเอาไว้ในส่วนของรุ่นในส่วนของยี่ห้อนะครับ ตัวสายถักตรงนี้จะเป็นช่องที่สามารถ เสียบได้พอดีนะฮะ เห็นไหม มันก็จะเป็นข้อดีตรงที่ตัวสายเนี่ยมันก็จะไม่ขาดในนะครับ เพราะมีตัวล็อกให้ถึง 2 ชั้น ก็คือล็อกด้านในด้วย แล้วก็ล็อกด้านนอกตรงนี้ด้วย น่าใช้น่าใช้นะครับ ตรงนี้ตัวเพิ่มระดับฐานของเขานะครับ จะทำได้ 3 แบบก็คือแบบราบไปเลยแบบนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา1เลเวลนะครับ แบบนี้เพิ่มเข้ามา2เลเวลตามแต่คนชอบนะครับ ตรงนี้แลดูแข็งแรงทนทานอยู่นะครับ ในส่วนของตัวยกระดับความสูง แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบใช้กันเลย ตัวคีย์บอร์ดนี่ให้ดูกันนะครับ การดีไซน์อย่างที่บอกไปว่าออกแบบมา ergonomic นะครับ ตัวคีย์ก็จะไม่ได้เป็นเรียบแบบนี้จะมีเป็นโค้งนะครับ สังเกตดูจะมีเป็นโค้งตรงกลางคีย์บอร์ดอ่ะเดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูสำหรับตัวคีย์บอร์ดกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เสียบกันสดๆแบบนี้เลย นี่ ไฟคีย์บอร์ดนะครับ เป็นไฟที่ออกมาโดยที่ยังไม่ได้ปรับอะไรนะฮะ จะเป็นไฟแบบ RGB นะครับ ที่จะเป็นวน loop สี แบบนี้ นะฮะ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งตัวไฟได้ตามใจชอบผ่านซอฟต์แวร์ Synapse นี่ฮะ ไฟของเขาจะเป็นแบบนี้ โดยในการ control นะครับ เราก็สามารถ control ได้เลยกดฟังก์ชันนะครับ ตามแต่ที่เราจะเลือกใช้โปรไฟล์ต่างๆ ของเราได้เลยนี่ฮะ โปรไฟล์ต่างๆ ได้อย่างสบายๆ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะพาไปดูในส่วนของการควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ของตัวคีย์บอร์ด เรามาดูในฝั่งของ สวิตช์กันดีกว่านะครับสำหรับสวิตช์ของตัวคีย์บอร์ดขออนุญาตถอด keycap ในส่วนของ ลูกศรออกมาก็แล้วกันเพราะง่ายที่สุดแล้วนะฮะนี่ฮะพอแกะออกมาแล้วปุ๊บเราจะเห็นตัวสวิตช์นะครับที่เป็น สวิตช์ Razer สีเหลือง ตัวล็อก keycap ต่างๆ ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ โดยแสงไฟนะครับจะลอดเฉพาะตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยแสงจะไม่ลอดนะครับตามสไตล์ของ Razer เขาเดี๋ยวเราลองเอามาดูสัก ปุ่มดีกว่า นี่คือตัวปุ่มของเขานะครับ แบบนี้เป็นปุ่มแบบ Single Shot นะครับไม่ใช่ Double Shot เนาะ มีสีไฟลอดอย่างชัดเจนเลย บริเวณด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างถ้าสังเกตบริเวณด้านหลังของคีย์เนี่ย เนี่ยข้างในเนี้ยนะครับข้างล่างเนี่ยที่เป็นตัวหนังสือภาษาไทยจะทึบข้างบนจะออกใสกว่านิดนึงนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟลอดด้วย รวมไปถึงนอกจากปุ่มแล้วฮะตัวไฟนะครับสังเกตดู ตัว LED จะอยู่เฉพาะด้านบนนะครับถึงแม้ว่าจะเอา LED มาอยู่ด้านล่างแต่ยังไงปุ่มก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะว่ามันทึบนะอย่างที่แจ้งไปในส่วนของ Keycap นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนที่ชอบแต่งคีย์บอร์ดนะครับสามารถซื้อ keycap ทั่วไปเอามาแต่งได้เช่นพวกที่เป็นสีพาสเทลหรือเป็น keycap แบบ double shot เอามาโมได้นะครับเพราะว่าการวาง layout ต่างๆเนี่ยสามารถเอา key แต่งมาใส่ได้นะครับรวมถึงถ้าสังเกตดูกันดีๆนะครับไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดนะที่มีไฟลอดนะครับบริเวณฐานของแป้นพิมพ์นะครับก็จะมีแสงด้วย สวยงามมากนะครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดส่วนตัวสวิตช์เองด้วยความที่เป็นตัวสวิตช์เองนะครับที่ Razer ทำมาเนี่ยตัว Yellow Switch เนี่ยถ้าดูกันชัดๆเลยเนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างของตัวหน้าตาของสวิตช์อย่างชัดเจนนะครับว่ามันจะไม่เหมือนกับพวก mechanical ที่นิยมกันพวก Cherry อะไรแบบนี้เนาะแต่ก็รองรับได้อยู่นะครับเพื่อใครเอา keycap มาแต่งสวยงามทีเดียวเนาะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้ว แล้วก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับด้านหลังตรงนี้ เมื่อกี้เราเห็นที่ล็อกสายตรงนี้ใช่ไหมฮะมันสามารถที่จะ เปลี่ยน ให้ตัวสายออกมาทางด้านข้างก็ได้ เพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้สดๆเลย แบบนี้ฮะนั่นก็หมายความว่าคนที่จัดโต๊ะแบบมินิมอลหรือว่าเก็บสายแบบละเอียดละเอียดหน่อยไม่อยากให้โต๊ะรกนะฮะสามารถที่จะโยงสาย ด้านขวา ตรงกลาง หรือด้านซ้าย ก็ทำได้นะครับถึงแม้สายมันจะถอดไม่ได้นะครับแต่มันสามารถเก็บสายให้ไม่รกได้ ชาญฉลาดดีเหมือนกันนะครับแบบนี้ฮะสายออกด้านข้างไม่จำเป็นต้องออกด้านกลางเสมอไปแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเวลาเก็บสาย มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมฮะเว้ยเจ๋งดีนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็เสียง feeling ในการพิมพ์ของตัวคีย์บอร์ดกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมันแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่กันในซอฟต์แวร์ Synapse 3 นะครับของทาง Razer ที่จะแถมให้กับตัวฮาร์ดแวร์ของ Razer ทุกตัวเลย รวมทั้งคีย์บอร์ด BlackWidow นะครับตัว Yellow Switch ตัวนี้ด้วย เข้ามาในซอฟต์แวร์ก็จะเจอกับอุปกรณ์ที่รองรับคร่าวๆของตัว ซอฟต์แวร์ Synapse นะครับ อ่ะแน่นอนตอนนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรกันได้บ้าง ในฝั่งนี้ฮะ Gaming Mode ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับเวลาเข้าเล่นเกม แล้วมันจะสามารถที่จะปิดในปุ่มของ Windows นะครับ ไม่ให้มือลั่นไปโดนนะฮะ แล้วก็ เป็นการปิดในปุ่มของ Alternate Tab รวมถึง Alternate F4 ด้วย ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเปิดปิดได้ในซอฟต์แวร์ หรือแม้แต่ตั้งค่าเปิดปิดในตัวคีย์บอร์ดเองก็ได้เลยเช่นกันนะครับ ตั้งมาโครอะไรต่างๆได้นะครับ ปุ่ม Windows อะไรต่างๆก็ตั้งได้นะครับ แล้วแต่เราจะชื่นชอบการปรับตั้งค่าแบบไหน เราใส่เข้าไปได้อย่างสบายๆ เซฟเป็นโปรไฟล์ก็ได้นะครับ เซฟลงในตัวคีย์บอร์ดเองก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในหัวข้อของ Lighting นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดไฟละ โหมดไฟนะครับ อันด้านบนตรงนี้จะเป็น brightness brightness ก็จะคือการปรับความสว่างนะครับปิดได้เปิดได้เอาแบบไหนแล้วแต่เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ idle ไฟอะไรต่างๆ ปรับแต่งได้ ด้านขวาก็จะเป็น Effect นะครับ Effect แบบง่าย คลิก Effect เนาะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น Starlight สวยดีนะครับ เป็น Random Color วิบวับเลยนะฮะ มีในส่วนของ Spectrum Cycling นี่แบบนี้ Static ก็คือสีเดียวนะครับ สีเดียวแบบนี้ไปเลย Wave นะครับ เป็นคลื่นนะครับ มาทางซ้ายทางขวา อันนี้เบสิกสุดๆเลย แล้วก็จะเป็น Views นะครับ เป็นหมุนๆเนี่ยเวียนหัวดีนะครับ เหมือนวงล้ออะไรสักอย่างนะครับนี่ฮะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ Breathing นะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายโหมดที่สามารถปรับได้อย่างสบายๆ อันนี้ก็เดือดดีฮะ เป็นโหมดไฟนะครับ คล้ายๆกับเปลวไฟอะไรแบบนี้ หรือจะตั้งค่าในรูปแบบของ Advanced Effect ก็ได้นะครับ ตั้งแยกปุ่มไปเลยได้อย่างสบายๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะ assign กันนะครับ เอาปุ่มหนึ่งเป็นไฟแบบหนึ่งได้หมดทุกปุ่มนะครับ และที่สำคัญในปุ่มเนี่ยจะเห็นว่ามีแป้นไทยโชว์ไว้ด้วยใส่ใจดีเนาะในฝั่งนี้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวแป้นพิมพ์ผ่านทางซอฟต์แวร์ Synapse 3 นะครับ เดี๋ยวเราให้ลองดูไฟกันแบบยาวๆกันสักหน่อยละกัน ผมชอบโหมดนี้มาก โหมดไฟสวยมาก แต่ถ้าเอาเด็ดสุดก็น่าจะเป็น Spectrum Cycling อันนี้ยังไม่เด็ดเท่าไหร่ ต้องเป็นแบบ Starlight ไหมฮะ นี่ฮะ Random Color ไป วิงวิงแล้วก็จะเป็นอันนี้ฮะ อีกอันนึงเนี่ยที่ชอบที่สุดเลยก็จะเป็น Views นะครับ มันเห็นแสงชัดดี อ่ะ นี่ก็คือในส่วนของสีไฟครับผม ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจราคาไม่สูงจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับ RAZER BlackWidow ตัวนี้เป็น Yellow Switch ในปี 2020 ราคา 3,990 บาท การรับประกัน 2 ปีเต็ม ใครที่มีงบจำกัดนะครับ และอยากได้คีย์บอร์ดเล่นเกม ที่เป็นตัวเริ่มต้นในราคาไม่ถึง 3,000 ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องพิสูจน์กันคือในเรื่องของความทนทานนะครับของ Razer ซึ่งแน่นอนครับ จากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา Razer ก็พัฒนามาได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะกับในเรื่องของสวิตช์ที่มีแค่ล็อตเดียวเท่านั้นแหละ ที่มันพังง่ายพังบ่อยอะไรแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ Razer ทำสวิตช์ของตัวเองแล้ว น่าจะมีความทนทานที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกับการการันตีของตัว keycap ของเขาเนี่ยว่าสามารถใช้งานได้ถึง 80 ล้านครั้งนะครับ คลิกเข้าไป 80 ล้านครั้งได้อย่างสบายๆ แล้วก็จะมีการรับประกันที่ดีมากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมจาก 1 ปี เป็น 2 ปีเต็มแล้วในปัจจุบันนะครับ นี่แหละฮะ ก็คือ RAZER BLACKWIDOW 2020 2020 ครับ ในตัว Yellow Switch เพื่อนๆที่สนใจสามารถลองไปซื้อลองไปจับจองกันได้ หรือแม้แต่ลองไป test ก่อนก็ได้นะครับ ลองดู feel ของคีย์บอร์ดก่อนว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า แต่ผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเคยจับตัว Black Widow มาแล้วในตัวก่อน ถ้าปรับมาใช้ตัวนี้ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับ เหมือนเดิมครับ ยกเว้นแค่ feeling ในการกดเท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Razer ประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ ในครั้งหน้าอยากเห็นรีวิวคีย์บอร์ด Gaming Gear หรือ PC แบบไหน พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ